สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวแดดจากแบรนด์
กัน
mercare ตัวนี้กันเลยนะคะ mercare Aqua Glow Smooth Water Based Sunscreen SPF 50 PA บวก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 ตัวนี้ไม่มีพาราเบน
บวก ตัว
ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอม ไม่มีซิลิโคน ไม่มีสี ไม่มี mineral oil นะคะแดดเนื้อเจลเบาสบายผิวและผิวแลดูอ่อนกว่าวัย
เป็นกัน
ช่วยปกป้องผิวจากแสง UV ทั้ง UVA และ UVB ช่วยปกป้องผิวโทรมจากมลภาวะ
ช่วยปก
ช่วยมอบผิวฉ่ำ glow ดูธรรมชาติไม่เป็นคราบและขุยด้วยนะคะการทดสอบความอ่อนโยนจากแพทย์ผิวหนังแล้วนะคะนี้สารกันแดดปลอดภัยต่อปะการังด้วยนะ
ตัวนี้ผ่าน ตัวนี้
แล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นทันทีหลังใช้ด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาลองดูเนื้อของเขากันเลยนะคะเนื้อของเขานะคะ
เพิ่ม ก็ ตัว
ส่วนตัวเรามองว่ามีความเหลวเป็นเนื้อ liquid มากกว่าเนื้อเจลนะเนื้อจะมีสีขาวแบบนี้เลยนะคะ
เนื้อ
แล้วก็มีความบางเบาเกลี่ยง่ายนะก็เนื้อค่อนข้างซึมไวอยู่นะ
แล้วก็
แล้วก็ไม่หนักผิวเลยนะ ใครที่มีผิวมันแบบเราเนี่ยก็สามารถใช้ได้นะคะเนื้อมีสีขาวก็จริงนะคะ
เนื้อ
แต่พอเกลี่ยไปแล้วกลืนไปกับผิวของเราเลยนะคะ
จะ
แล้วก็ไม่เป็นคราบขาวเลยนะ ก็เดี๋ยวมาดูสภาพผิวก่อนใช้ของเรากันก่อนนะคะ เราเป็นคนที่ไม่ได้มีผิวดีอะไรขนาดนั้นนะคะ ผิวผสมค่อนไปทางมัน แล้วก็รูขุมขนกว้างมีรอยแดงรอยดำจากสิวนะคะ
มีรอย
มีสิวอักเสบสิวอุดตันผิวค่อนข้างบอบบางแพ้ง่ายเลยนะคะ
ผิว
แล้วก็มีแนวโน้มเป็นสิวง่ายด้วยนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะเดี๋ยวเรามาลองลงที่ผิวหน้ากันเลยนะคะ
ก็
อันนี้ก็คือผิวหน้าที่เพิ่งล้างหน้าเสร็จเลยนะคะ เราจะไม่ได้ทาสกินแคร์ตัวไหนเลยนะ จะใช้น้องคนนี้แบบ pure ๆตัวเดียวเลยนะคะ เพื่อเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนนะทาเสร็จแล้วหนึ่งฝั่งก็จะได้ผิวประมาณนี้เลยนะคะรู้สึกว่าพอทาลงบนผิวแล้วอ่ะรู้สึกว่าช่วยทำให้ผิวชุ่มชื้นขึ้นทันทีที่ทานะคะ
นะ รู้สึก
แล้วก็ไม่มีอาการระคายเคืองหรือมีอาการคันยิบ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 บริเวณผิวหรือว่าบริเวณที่เราเป็นสิวเลยนะคะ
ไม่ คัน
เนื้อค่อนข้างมีความบางเบานะ แล้วก็เกลี่ยง่าย แล้วก็ไม่หนักผิวเลยนะ แล้วก็อาจจะใช้เวลาสักนิดนึงนะคะในการซึมลงผิวของเรานะตัวคิดว่ามีความซึมไวนะ
ส่วนตัว
แต่อาจจะมีความทิ้งความหนึบๆไว้ที่ผิวนิดนึงนะ ก็เดี๋ยวเรามาลงอีกฝั่งหนึ่งกันเลยนะคะทาเสร็จแล้วทั้งสองฝั่งก็จะได้ผิวประมาณนี้เลยนะคะ ผิวดูมีความฉ่ำโกขึ้นนะ ดูมีความชุ่มชื้นขึ้น แล้วก็ไม่มีการเป็นคราบขาวด้วยนะคะ ไม่ตกร่องรูขุมขนของเราเลย แล้วก็ทาแล้วไม่วอกไม่ลอยด้วยนะคะ ทาแล้วกลืนไปกับผิวของเราได้เลยนะเดี๋ยวมาดูผิวใกล้ๆกันเลยนะคะ
ก็
ว่าจะมีการเป็นคราบเป็นขุยหรือเปล่านะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณขนคิ้วกับไรผมของเรานะ ก็จะเห็นได้เลยนะว่าไม่มีการเป็นคราบหรือว่าเป็นขุยเลยนะอันนี้ก็จะเป็นบริเวณหนวดของเรานะ
นะคะ
แล้วก็รูขุมขนของเรานะคะ ก็จะเห็นได้เลยว่ามีการตกร่องรูขุมขนไม่มีการเป็นคราบขาวไม่เป็นขุยเลยนะก็อันนี้ก็บริเวณคางนะ
ไม่มี แล้ว
ก็จะเป็นบริเวณน้องสิวของเรานะคะ ก็จะประมาณนี้เลยทาแล้วไม่อักเสบผิวเลยนะคะให้ความรู้สึกเบาสบายไม่หนักผิวเลยนะ
ทาแล้ว
แต่จะแอบทิ้งความหนึบผิวไว้นิดนึง ใครที่ไม่ชอบสามารถทับด้วยแป้งได้เลยนะก็เดี๋ยวตอนเย็นเรากลับมาเจอกันอีกทีนะคะ
ทา นะ
เดี๋ยวมาดูในเรื่องของการคุมมันกันน้ำกันเหงื่อกันนะคะ
อันนี้ก็คือผิวที่ผ่านมาแล้วประมาณ7ชั่วโมงนะคะ ก็จะเห็นได้เลยนะว่าผิวมีความมันนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูผิวใกล้ๆกันนะคะ ว่าจะมีการเป็นคราบขาวหรือว่าเป็นขุยหรือเปล่านะคะ
อันนี้ก็จะเป็นบริเวณไรผมกับขนคิ้วของเรานะคะ ก็จากที่ดูใกล้ๆเนี่ยก็ไม่มีการเป็นคราบขาวหรือว่าเป็นขุยบริเวณขนคิ้วหรือไรผมของเราเลยนะ ต่อมาก็จะเป็นบริเวณหน้าแก้มนะคะ แล้วก็บริเวณหนวดของเรานั่นเองนะคะ ก็จะเห็นได้เลยนะว่าไม่มีการเป็นคราบขาวบริเวณรูขุมขนของเราเลยนะคะ
ไม่
แล้วก็ไม่เป็นขุยด้วยนะคะ
ไม่
แล้วก็บริเวณหนวดของเราก็ไม่มีการทิ้งคราบขาวหรือว่าเป็นขุย แต่อย่างใดเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาลองซับความมันดูกันนะคะ ว่าจะมีความมันมากน้อยขนาดไหนนะ ซับความมันออกมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ ก็สำหรับในเรื่องของการคุมมันเราคิดว่าคุมได้ในระดับปานกลางนะคะกันแดดตัวนี้สามารถกันน้ำกันเหงื่อได้ด้วยนะคะนี่ก็คือผิวที่ซับความมันออกไปแล้วนะคะ
แล้วก็ อัน
ก็จะเห็นได้เลยนะว่าผิวหน้ามีความกระจ่างใสอยู่นะ แล้วก็ไม่มีการเป็นคราบเป็นขุยเลยนะคะ ไม่ตกล่องด้วยนะก็ไม่รบกวนสิวอักเสบที่เราเป็นอยู่ด้วยนะคะค่ะก็สรุปนะคะสำหรับกันแดดตัวนี้นะใช้แล้วรู้สึกว่าช่วยทำให้ผิวดูฉ่ำโกขึ้นนะคะ
แล้ว
แล้วก็ไม่เป็นคราบไม่เป็นขุยเลยนะสำหรับใครที่มีรูขุมขนกว้างแบบเราก็คือสามารถใช้ได้นะ ไม่ตกร่องรูขุมขนเลยนะคะ ใครที่มีสิวอักเสบแบบเราก็คือสามารถใช้ได้น้องไม่รบกวนสิวอักเสบที่เราเป็นเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีอาการคันยิบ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 บริเวณที่เป็นสิวของเราด้วยนะ กันน้ำกันเหงื่อได้ควบคุมความมันได้ในระดับปานกลางนะ
ช่วย เนื้อเบา
เกลี่ยง่ายเบาสบายผิวไม่หนักผิวเลยนะคะ แล้วก็ใช้แล้วไม่รู้สึกว่าอุดตันผิวด้วยนะสำหรับใครที่มีปัญหาผิวมันแบบเราเนี่ยก็คือสามารถใช้ได้นะคะ น้องไม่ก่อให้เกิดสิวใหม่ขึ้นเพิ่มเลยนะ แล้วก็ไม่มีอาการระคายเคืองผิวเลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้เลยนะคะ แล้วไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย